เอ่อให้หน้านี้นะครับให้อ่านโจทย์และกากบาทตอบคำถามนะครับ ข้อ หนึ่ง ถ้านักเรียนต้องการถามว่าบุคคลในภาพที่นักเรียนถืออยู่ในมือคือใคร ควรพูดว่าอย่างไร ข้อ หนึ่ง Who's this? ข้อ B Who's that? ข้อ C Who are you? บอกกันนะครับว่าภาพที่ถือถืออยู่ในมือคือระยะใกล้ใช่ไหมครับ Who's this? Who that หรือ Who are you? ตอบข้อ หนึ่ง Who's this ครับ สิ่งที่อยู่ใกล้ Who's that คือสิ่งอยู่ไกล Who are you คือใคร ข้อ สอง ถ้านักเรียนต้องการถาม ถ้านักเรียนต้องการตอบว่าเป็นภาพคุณพ่อควรตอบอย่างไรนะครับ ข้อ A is my father ข้อ B yes it is ข้อ C no it isn't พ่อภาษาอังกฤษเรียกว่า father ตอบข้อ A ครับ ข้อ สาม ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าเป็นภาพของคุณแม่ของเพื่อนใช่หรือไม่ควรถามว่าอย่างไร ข้อ A who's that? ข้อ B is that your mother? ข้อ C is your mother ภาพของคุณเพื่อนคุณแม่ใช่ไหมครับ ตอบข้อ B ครับ เป็นการถาม is that your mother? แม่ของคุณหรือเปล่า ข้อ สี่ ครับอันนี้รูปคุณตาชี้ระยะไกลนะครับ Is that your grandfather? นั่นใช่ปู่หรือตาเธอไหม ข้อ A yes it is ข้อ B no it isn't ข้อ C is my grandfather ระยะไกล that นะครับ ถามว่าใช่ไหม ใช่ตอบ yes ข้อ A ข้อ ห้า จุดจุด your brother? Yes it is ถามอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ชายหรือน้องชายใช่ไหม เขาบอก yes it is แสดงว่าต้องถามว่าอะไร ข้อ A what is ข้อ B this is ข้อ C is this ตอบข้อ C ครับ is this นะครับ อ่านดู